วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องข้อเท็จจริงข้อคิดเห็น สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูแอนเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูแอนก็จะพานักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยค่ะ แบบฝึกหัดภาษาไทยชั้นป ห้า ของสำนักพิมพ์พัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือว่าพว นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้า ห้าสิบสอง นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ หน้า ห้าสิบสอง ตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนอ่านเรื่องมื้อเช้าอย่าคิดว่าไม่สำคัญ เพื่อจับใจความแล้วเขียนวิเคราะห์ตามหัวข้อที่กำหนด เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องพร้อมๆกันเลยนะคะ มื้อเช้าอย่าคิดว่าไม่สำคัญ หลายๆคนคงเคยได้ยินคำเปรียบเปรยที่ว่า มื้อเช้ากินอย่างราชา มื้อกลางวันกินอย่างคนธรรมดา มื้อเย็นกินอย่างยาจก แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของมื้อเช้าว่า ควรรับประทานให้เต็มที่กว่ามื้ออื่นๆ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบของสังคมเมือง ทำให้พฤติกรรมการรับประทานอาหารของคนไทยในปัจจุบันดูเหมือนจะสวนทางไป โดยเฉพาะในตอนเช้าที่ต้องรีบตื่น รีบเดินทางฝ่าการจราจรอันคับคั่ง เพื่อไปทำงานและเรียนหนังสือ ทำให้คนจำนวนไม่น้อย ละเลยที่จะให้ความสำคัญกับอาหารมื้อแรกของวันไป บางคนเลือกรับประทานอะไรง่ายๆ เล็กๆน้อยๆ พอรองท้อง บางคนดื่มกาแฟแทนมื้อเช้า บางคนก็จงใจงดมื้อเช้าไปเลย เพราะคิดว่าจะช่วยลดน้ำหนักได้ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้อ่านเรื่องมื้อเช้าอย่าคิดว่าไม่สำคัญไปหนึ่งย่อหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนค่ะว่าย่อหน้านี้นะคะ จะมีข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นตรงไหนบ้างนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้นี้นะคะ ให้นักเรียนคิดว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ มื้อเช้ากินอย่างราชา มื้อกลางวันกินอย่างคนธรรมดา มื้อเย็นกินอย่างยาจก ข้อความนี้นะคะ ก็เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นคำเปรียบเปยนะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ ในข้อต่อไปเลยนะคะ ย่อหน้าที่สองนะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้ออกโรงเตือนคนที่งดอาหารเช้า เพราะต้องการลดน้ำหนัก ซึ่งพบมากในกลุ่มวัยรุ่น วัยทำงาน ว่าเป็นความเชื่อที่ผิด และก่อให้เกิดผลเสียตามมา เนื่องจากการงดอาหารเช้าจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ มีอารมณ์หงุดหงิด สมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก เพราะสมองต้องการน้ำตาลกลูโคสหล่อเลี้ยงตลอดเวลา ทำให้ไม่มีสมาธิในการเรียนหรือทำงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือการทำงานจะด้อยกว่าคนที่กินอาหารเช้า ช่วงสายของวันจะรู้สึกหิวและหันมากินจุบกินจิบ ส่งผลให้น้ำหนักตัวขึ้นง่าย สำหรับเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น การได้รับอาหารเช้าที่เหมาะสมจะยิ่งมีความสำคัญ เพราะอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต จำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตได้เต็มตามศักยภาพ นอกจากนี้ กระทรวงสาธารณสุขยังได้ให้คำแนะนำอีกว่า อาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญเป็นอย่างมาก ทุกคนโดยเฉพาะเด็กไม่ควรจะละเลย และไม่ควรรับประทานอาหารประเภท เดี๋ยวเรามาดูย่อหน้านี้กันก่อนนะคะ มาช่วยกันวิเคราะห์ว่ามีข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูนะคะ ข้อความนะคะที่ขีดเส้นใต้นะคะ การงดอาหารเช้าจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ ข้อความนี้นะคะ เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าการงดอาหารเช้าเนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ เป็นความจริงนะคะ พิสูจน์ได้นะคะ มีข้อพิสูจน์ทางการแพทย์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เด็กวัยเรียนและวัยรุ่นอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต จำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ข้อความที่ขีดเส้นใต้นะคะ ก็เป็นข้อเท็จจริงเช่นกันค่ะ เพราะว่าวัยเรียนและวัยรุ่นนะคะ ก็อยู่ที่วัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ ร่างกายเนี่ยต้องการสารอาหารที่จะไปหล่อเลี้ยงนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ ตามช่วงวัยได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หน้า ห้าสิบสาม ข้าวหรือแป้งเพียงอย่างเดียว อาหารเช้าที่ดีควรประกอบด้วยสารอาหารอย่างน้อย สี่ หมู่ คือ หนึ่ง อาหารประเภทข้าว แป้ง จะให้สารอาหารคาร์โบไฮเดรต สอง เนื้อสัตว์ นม ไข่ ให้สารอาหารโปรตีน สาม ไขมันและน้ำมันจากพืชและสัตว์ ให้สารอาหารไขมัน สี่ ผักชนิดต่างๆ ให้วิตามินและแร่ธาตุ หากมีผลไม้ด้วยก็จะครบห้าหมู่ ซึ่งจะให้ผลดีต่อร่างกายเป็นอย่างมาก สำหรับอาหารประเภทซีเรียลที่กำลังได้รับความนิยม จะมีแป้งเป็นส่วนประกอบหลัก ควรรับประทานคู่กับนม และเพิ่มไข่ซึ่งเป็นอาหารเช้าที่ดีที่สุด เสริมด้วยสลัดผักและผลไม้ด้วย ก็จะได้สารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองและชักชวนคนรอบข้าง ให้หันมาให้ความสำคัญกับมื้อเช้าให้มากขึ้น และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทุกหมู่ ยอมสละเวลาตอนเช้าเพิ่มขึ้นวันละเพียงนิด นอกจากจะได้สุขภาพที่ดีในระยะยาวแล้ว ยังเป็นการเสริมประสิทธิภาพในการเรียนและการทำงานอีกด้วย นะคะ ก็จบนะคะในย่อหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่าย่อหน้านี้นะคะ ข้อความไหนนะคะ ที่เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ ประโยคที่ขีดเส้นใต้นะคะ อย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองและชักชวนคนรอบข้าง ให้หันมาให้ความสำคัญกับมื้อเช้าให้มาก ข้อความนี้นะคะ เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ เพราะเป็นความคิดเห็นนะคะ หรือว่าเป็นคำพูดคำแนะนำนะคะ ส่วนตัวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่อ่านนะคะ เนื้อเรื่องจบแล้ว แล้วก็วิเคราะห์จบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ หน้า ห้าสิบสาม นะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ประเด็นละสองข้อนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ ที่เราได้ร่วมกันวิเคราะห์ไปเมื่อกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ เอ่อ สิ่งที่เราวิเคราะห์นะคะ มาเขียนลงในตารางนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ การงดอาหารเช้าจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ ข้อสองค่ะ เด็กวัยเรียนและวัยรุ่นอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโต จำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ ทั้งสองข้อนี้นะคะ ก็เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งข้อคิดเห็นกันบ้างนะคะ ข้อหนึ่ง มื้อเช้ากินอย่างราชา มื้อกลางวันกินอย่างคนธรรมดา มื้อเย็นกินอย่างยาจกนะคะ นี่ก็เป็นข้อความของข้อคิดเห็นที่เราวิเคราะห์ไปนะคะ ข้อสอง อย่าลืมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง และชักชวนคนรอบข้างให้หันมาให้ความสำคัญกับมื้อเช้าให้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ครูแอนก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ